ไผ่ ลิกค์โพสต์ข้อความน่ารักถึงดิว อริสราแห่เชียร์รีเทิร์นเถอะ อีกหนึ่งอดีตคู่รักที่ถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกันเสมอสำหรับไผ่ ลิกค์และดิว อริสรา อย่างล่าสุดหนุ่มไผ่นั้นก็ได้เดินทางไปร่วมงานอาลัยคุณพ่อของดิว พร้อมกับให้กำลังใจดิว ล่าสุดหนุ่มไผ่นั้นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพคู่ใส่เพลงประกอบ อย่าเสียใจคนเดียวของ Better Weather พร้อมทั้งระบุว่า ผิดก็แก้ไขตั้งใจทำงานนะ เสียใจเรื่องพ่อด้วยนะ โดยดิวนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า เพลงอะเพลง และในขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ในความน่ารักของทั้งคู่ และก็ยังพากันเชียร์ให้รีเทิร์นอีกด้วยค่ะ มิตรภาพของคู่นี้ยาวนานและก็งดงามมากๆจริงๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ